อ่านะคะเดี๋ยวเรามาดูระบบเทรดที่สร้างขึ้นมาเพื่อกระจายความเสี่ยงนะคะเราจะใช้ สอง ระบบร่วมกันนะคะก็คืออ่า Sniper Trading จะใช้ในตลาดที่เป็นเทรนด์ก็คือวันที่มีข่าว บี โอ ดี System หรือ Scalping เราจะใช้ในวันที่ตลาด Sideway Trend หรือวันที่ไม่มีข่าวอ่ะมาดูนะคะ มาดูเลยนะคะจากเราเริ่มจากปฏิทินก่อนนะคะวันที่ หนึ่ง สอง สาม มีข่าวเห็นไหมคะหนึ่ง สอง สาม มีข่าวอ่ะมาดูซิ Sniper Trading นะคะวันที่หนึ่งอ่ะวันที่หนึ่งเนี่ยนะคะเป็นวันอังคารมันไม่ตรง trade setup วันที่สองนะคะผิดสองอ่ะไม่เป็นไรผิดก็ว่ากันไปตามผิดมันผิดอยู่แล้วนะคะมันมีผิดมีถูกเป็นเรื่องปกติ ทีนี้อ่ะมาดูซิวันที่สามถูก อ่ะดังนั้นหนึ่งไม่มี trade setup สองมีสามมีนะคะอ่ะมาดูต่อซิ วันที่สองผิดสอง แล้วก็วันที่สามได้นะคะ balance ก็เลยเท่าทุนอ่ะมาดูต่อซิ มาดูต่อนะคะวันที่สี่วันศุกร์ไม่มีข่าวนะคะวันศุกร์นะคะมี trade setup ให้เราได้เทรดนะคะก็คือ อ่าชนกรอบ sideway ด้านบนเนาะก็คือเกิดกลุ่มก้อนเมฆสีแดงนะคะแล้วก็มี price action นะคะที่เป็น bearish นะคะก็มันจะมา ที พี ข้ามวันนะ นะคะอ่ะต่อมาซิดูวันต่อมานะคะวันต่อมาวันที่อะไรบ้างอ่ะวันที่เจ็ดวันจันทร์อันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์เนาะเจ็ดวันจันทร์แปด เก้านะเจ็ด แปด เก้าไม่มีข่าวเราจะใช้ บี โอ ดี System เหมือนเดิม อ่ะวันที่เจ็ดอ่ะนะคะวันที่เจ็ดดูซิ วันที่เจ็ดเนี่ยเกิดอะไรคะ bullish divergence เพราะว่าราคามันวิ่งลง divergence วิ่งขึ้น เกิด bullish divergence นะคะอ่ะก็ถ้าเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้เนาะก็คือสามแดงเออสามเขียวใช่ป่ะคะก็คือเกิดอะไรคะ oversold นะคะเกิดกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวแล้วก็เข้าที่ตรงนี้พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันผิด ผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะอ่ะมาดูต่อซิ ตรงนี้ทำไมถึงเข้าได้นะคะมันเกิดอะไรคะ bullish divergence นะคะเห็นไหมมันพุ่งขึ้นแบบนี้แล้วก็มี price action bullish engulfing นะต่างคนก็ต่างเป็น bullish ก็ออกออเดอร์ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่ะมาดูต่อซิวันอังคารที่แปดนะคะ วันอังคารที่แปดนะวันอังคารที่แปด วันอังคารที่แปดก็คือมี trade setup นะคะเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเนาะ อ่ะนะคะตรงนี้คือได้หนึ่งเท่านะคะ ก็คือให้มันเสมอเนาะหนึ่งค่ะหนึ่งเท่าแล้วบังหน้าทุนถ้าใครไม่บังก็เร็วร้ายสุดก็แค่ขาดทุนนะคะ อ่ะมาดูต่อซิวันที่เก้านะคะ วันที่เก้าอันนี้ทำไมถึงเข้าได้คะ มีอะไรคะ มี bullish นะมี divergence นะคะ ก็คือมี price action engulfing แล้วก็เห็นไหมคะ ราคาวิ่งลงนะคะ ราคามันวิ่งลงจุดต่ำสุดมันต่ำลงนะคะ ราคามันวิ่งลง แต่ อาร์ เอส ไอ มันมันดันขึ้นในลักษณะแบบนี้ มันเกิดการขัดแย้งระหว่างราคากับโมเมนตัมนะคะ อ่ะ ก็คือมองได้ว่าเป็นสัญญาณฝั่ง buy เราใช้โมเมนตัมเป็นหลักนะคะ แล้วก็เราใช้ price action ในการเข้าออเดอร์เนาะ อ่ะ มาดูต่อซิ มาดูต่อซิอ่ะ วันที่สิบมีข่าวเป็นวันพฤหัส เราจะใช้เลยค่ะ มีวันที่มีข่าวเราจะใช้ Smart อ่า Sniper Trading โทษนะคะ อ่า มันไม่ตรง Trade Setup เราก็ไม่เทรดนะคะ ไม่ตรงเราก็ไม่เทรดเนาะ อ่ะ มาดูต่อซิ มาดูต่อซิอ้าวโทษทีนะคะ วันที่สิบอันข้างบนเนี่ยไม่มีเนาะประชุมนะคะ แต่ว่าพอมาทุ่มครึ่ง อ่า ทุ่มครึ่งมีแต่มันผิดเนาะ วันที่สิบเนี่ยนะคะ ทุ่มครึ่งมีแต่มันผิด คืออันนี้ อ่ะ นะคะ แต่วันที่เก้าไม่มีเนาะ ต้องดูผิดนะคะ อ่ะ มาดูต่อสิ สิบเอ็ด นะคะ วันศุกร์ อ่ะ เราไปใช้ บี โอ ดี System กันนะคะ สิบเอ็ด วันศุกร์ มันมี Trade Setup นะคะ ถ้าเราไม่บังหน้าทุนเราก็จะขาดทุน แต่ถ้าเราบังหน้าทุนเร็วร้ายสุดเราแค่เสมอนะคะ ก็ สิบเอ็ด แล้วก็มาอีกทีวันที่ สิบสี่ นะคะ มาอีกทีหนึ่งวันที่ สิบสี่ เนาะ สิบสี่ นะคะ เป็นวันที่ไม่มีข่าว อ่ะ ดูซิ สิบสี่ ไม่มีข่าวเป็นวันจันทร์ วันจันทร์นี่เทรดยากนะ แต่ถ้าทำได้ก็คือดีอะนะคะ ก็คือ อ่ะ อันนี้คือเสมอนะคะ นะคะ ไม้แรกเนี่ย เรา เราบังหน้าทุนเนาะนะคะ มัน ตอนแรกมันได้หนึ่งเท่าใช่ปะ มันได้หนึ่งเท่าเนาะ ทีนี้ราคามันขึ้นไปที่ตรงนี้ ฟืบขึ้นไปที่ตรงนี้ อ่ะ มันบัง เราบังหน้าทุนเอาไว้ มันก็เลยชนทุนนะคะ เร็วร้ายสุดเราแค่ทำไมคะ เสมอ ทีนี้พอมาไม้นี้ อ่ะ ไม้นี้เข้าได้ไหมคะ เข้าได้เพราะอะไรคะ เกิดอะไรคะ bearish นะคะ bearish divergence จากตรงนี้มาฟืบให้ตรงนี้มันไม่มี มันไม่มี อ่า price action เนาะ แต่ว่าพอเรากดลงมาแบบนี้ มัน มันเข้าออเดอร์ได้ที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ได้เนาะ ก็เป็น เป็น อ่า bearish นะคะ ทั้ง price action เป็นอะไรคะ price action เป็น bearish engulfing momentum เป็น bearish divergence นะคะ อ่ะ มาดูต่อสิ อันนี้วันที่ สิบห้า มันมีข่าวไง เราก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มีข่าว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่ะ สิบห้า ไม่มี trade setup สิบหก มีแต่มันผิดนะคะสิบเจ็ด ไม่มี trade setup ดังนั้น สิบหก ผิด สอง นี่เหมือนเดิมนะคะเอามาดูต่อสิ มาดูต่อวันที่ สิบแปด ไม่มีข่าวนะคะ สิบแปด ไม่มีข่าวเราจะใช้เลยค่ะ บี โอ ดี System นะคะก็ผิดหนึ่งแล้วก็อีกอันนึงเสมอนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ มาดูต่อซิมาดูต่อ มาดูต่อซิวันจันทร์ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไม่มีข่าวเลยนะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไม่มีข่าวนะคะ ยี่สิบเอ็ดอ่ะคือเราจะเอา สองพัน จุดอะมันไม่ค่อยได้เนาะคือตลาดมัน sideway เกินอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องยอมเสมอไป ถ้าเราไม่ยอมเสมอเราก็ขาดทุนนะคะ หรือเราจะเก็บหนึ่งต่อหนึ่งมันก็ไม่คุ้มเนาะอ่ะทีนี้อันนี้เสมออันนึงแล้วก็ขาดทุนอันนึงนะคะเนี่ยคืออันเนี้ยถ้าถ้าเราไม่เอา price action เข้ามาเกี่ยว เราเอาแต่ oversold overbought อะมันจะ loss เยอะมากนะ เพราะว่าอย่างตรงเนี้ยถ้าไม่มี price action เราเข้า sell เลยอะเรียบร้อยนะคะ อันนี้ขนาดมีมีกลุ่มก้อนเมฆนะ มีเกิดการปริมาณ overbought ขึ้นอะแล้วก็มี price action นะยังไม่สามารถที่จะ take profit ได้เลยนะคะ ดังนั้นใครก็ตามที่เอาแต่ อาร์ เอส ไอ ไม่เอา price action นะอันนั้นลำบากนะ อืมนะคะอ่ามาดูต่อสิ มาดูต่อ มาดูต่อวันที่นะคะยี่สิบสี่อ่ายี่สิบสี่มีข่าว เราจะใช้ Sniper Trading ยี่สิบสี่ มีข่าว เราต้องมาลุ้นว่ามันจะมี Trade Setup ไหม ไม่มีนะคะ ไม่มี อ่ายี่สิบห้าไม่มีข่าว เราจะใช้เลยค่ะ บี โอ ดี System ดูซิว่าตรงไหมนะคะยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะคะ ไม่มีอันไหนนะคะ คือมันมีมันยี่สิบสามนาฬิกาแล้วอะนะคะ ก็ไม่เอาละ มันเป็นวันศุกร์นะคะ แล้วก็มันยี่สิบสามนาฬิกาไม่ควรเทรดแล้วนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาซีต่อมานะคะ วันที่ ยี่สิบแปดอ่ายี่สิบแปด ไม่มีข่าวก็ยังใช้ บี โอ ดี System เหมือนเดิม แต่มันไม่มีจังหวะให้เทรดนะคะ หน้าเทรดมันไม่ได้เนาะเราก็ไม่เทรดไงนะคะ มาดูต่อซิอ่ะ วันที่ ยี่สิบเก้าอ่านะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ว้าว อันนี้มีข่าวหมดเลย ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เรามาดูซิ Smart อ่ะ Sniper Trading นะคะ มันมีจังหวะไหมนะคะยี่สิบเก้า มีแต่มันผิดนะคะ คือตลาดมันเทรดยากนะ กรกฎานี้เทรดยากมากนะคะ อ่ะ อันนี้ไม่มีนะคะ สรุปนะคะ ก็คือ ยี่สิบเก้า เราผิดสองนะคะ ถ้าเราใช้ sniper อย่างเดียว เราจะลบไปร้อย สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ถ้าเราใช้ sniper อย่างเดียวเราจะลบไป สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เผอิญว่าเรามี บี โอ ดี System มี Scalping เราบวกมา สองร้อยห้าสิบ อ่ะ ดังนั้นเดือนนี้เราเสมอ ดังนั้นพอร์ต Sniper Trading นะคะ มันจะเป็นพอร์ตที่ run trend เกี่ยวกับตลาดเป็นเทรนด์ พอร์ตที่เป็นอ่า อ่า Smart Trend ก็จะเป็นเทรนด์ที่ยาวที่สุดนะคะ แล้วก็พอร์ตไอตัว Scalping พวกนี้เป็นพอร์ตกระจายความเสี่ยงนะ ก็มันได้ไม่เยอะเสียก็ไม่เยอะนะคะ มันเป็นพอร์ตกระจายความเสี่ยง อ่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ